สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในเช้าวันนี้นะคะ เราจะไปกันที่ที่ประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เสนอให้มีการแต่งตั้งคณะทำงานด้านความเสี่ยงขึ้นในสถานศึกษาเพื่อควบคุมความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายต่อนักเรียนค่ะ ดรเอกชัยกี่สุขพันธ์ ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่าการดำเนินการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง โดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยของสถานศึกษา ซึ่งที่ประชุมได้หารือกันถึงการตั้งคณะทำงานที่จะมาดูแลเรื่องความเสี่ยงของสถานศึกษา เช่น เสี่ยงด้านความปลอดภัยของนักเรียน เสี่ยงด้านการคุกคามทางเพศ ความเสี่ยงด้านการทะเลาะวิวาทและการบูลลี่กันในสถานศึกษา ถ้าหากสถานศึกษามีคณะกรรมการด้านความเสี่ยง หรือคณะทำงานด้านความเสี่ยง ก็จะทำให้การจัดกิจกรรมของสถานศึกษามีผู้ดูแลควบคุม
สวัสดีครับผม ถ้าท่านใดที่ นโยบายท่านรัฐมนตรีสู่การปฏิบัติเรื่องความปลอดภัยสถานศึกษา โดยเฉพาะเป็นข้อแรกเนี่ยมีการคุยกันว่า ขณะนี้ถ้าโรงเรียน แต่ละโรงเรียนเนี่ยมีคณะทำงานคำว่าคณะทำงานเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นกรรมการนะเป็นคณะทำงานสักสองหรือสามคน เป็นคณะทำงานที่จะดูเรื่องความเสี่ยงของสถานศึกษา ขณะนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยผมว่าเราละเลยเรื่องของกรรมการความเสี่ยง เช่น ความเสี่ยงทางด้านความปลอดภัยของนักเรียน ความเสี่ยงทางด้านของการคุกคามการอะไรฮะ การ ละเมิดความเสี่ยงด้านของการ ทะเลาะหรือการบูลลี่กันอะไรเงี้ยนะนั่นคือความเสี่ยงหมดนะครับ ถ้าเรามีกรรมการความเสี่ยงหรือว่ามีคณะทำงานเรื่องความเสี่ยงอย่างน้อยเวลาจะจัดกิจกรรมเนี่ย ชุดนี้จะเป็นคนดู ตัวอย่างเช่น จะพาเด็กไป ค่ายลูกเสืออย่างเงี้ยอย่างอย่าง จะไปเนี่ยกรรมการต้องมีหน้าที่ซักคุณจะพาไปหน้าฝนเนี่ยแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยคุณจะแก้ยังไงและถ้าเด็กท้องเสียคุณจะทำไงมันเหมือนกับ มันเหมือนกับบางครั้งเวลาจะสร้างตึกอะไรก็ตามจะมี อี ไอ เอ ถูกไหมจะดูเรื่องการกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งวิธีคิดแบบนี้ ธนาคารโลกเขาก็มองเหมือนกันว่าถ้าจะมีการยุบมีการควบรวมเขาจะมีทีมทีมหนึ่งไปคุยกับชาวบ้าน ว่าไอ้ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมันคืออะไรต่ออะไร อันนี้วันนี้ก็คุยกันว่าก็เสนอแนะกับท่านเลขาว่า สถานศึกษาน่าจะมีคณะทำงานนะ ดูแลเรื่องความเสี่ยง ทุกประเภทที่จะเกิดขึ้นในสถานศึกษาความปลอดภัยทำไงให้สถานศึกษามี เด็กมามีความปลอดภัยเด็กมามีความสุขในการเรียนในส่วนหนึ่ง
นอกจากนี้ที่ประชุมยังมีการหารือถึงอุปสรรคในการพัฒนาด้านสมรรถนะของครูหรือ Big Block ซึ่งมีอยู่สี่ตัวคือหนึ่ง
โรงเรียนคณะที่สี่นะคะก็เป็นโรงเรียน
เรื่องของตัวชี้วัด
มาโชว์ว่าอยากทำอะไร
สอง เรื่องของระบบการทดสอบ
อยากให้สบท
สามระบบการศึกษาต่อ
หรือว่าทางกระทรวงศึกษาเนี่ยหรือเขตพื้นที่สนับสนุนไปได้เนี่ย
และสี่การเข้าสู่วิทยาฐานะของครู
เขตพื้นที่ก็จะได้เห็นด้วย คือนโยบายของ
อันนี้ก็คือ ประเภทที่หนึ่งนะคะ
เรื่องหลักสูตรที่เราคุยกันฐานสมรรถนะเมื่อสักครู่ที่พูดถึงเนี่ย เราคงได้ยินคำว่า Big Lock ใช่ไหมที่เราคุยกันใช่ไหม เมื่อเมื่อสักครู่นี้ผมก็เสนอจริงๆแล้วตัวที่มันเป็นอุปสรรคก็คือ Big Block ไม่ใช่ Big Lock นะ Big Block ที่มันบล็อก ที่มันบล็อกทำให้อะไรบางอย่างเดินได้ช้าตัวที่หนึ่งคือตัวชี้วัด บล็อกแรกคือตัวชี้วัดบางครั้งเนี่ย ถ้าเราไม่ปรับตัวชี้วัดให้มันเป็นรูปธรรมชัดเจนให้เห็นสมรรถนะชัดเจนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวชี้วัดที่มากเกินจำเป็น ครูบางคนเขากังวลกับ กับตัวชี้วัด ศึกษานิเทศก็สนใจกับตัวชี้วัด ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เวลาที่จะไปจัดกิจกรรมเรียนรู้บางอย่างเนี่ยมันอาจจะ ไม่สามารถที่จะสอนได้ตามเนื้อหาตามสิ่งที่เขาต้องการจะวัดในแต่ละคาบเรียนความกังวลนี้ก็เลยทำให้ ไม่กล้าที่จะออกนอกอะไรนอกนอกแผนการจัดการเรียนรู้ได้มากนัก Big Block ตัวที่สองเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือระบบการทดสอบ ถ้าระบบการทดสอบยังเน้นในเชิงของเนื้อหาอยู่ ยังเน้นในเชิงแบบนั้นอยู่เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ครูเนี่ยสนใจเรื่องสมรรถนะก็ยังจะเป็นไปได้ลำบากเหมือนกันเพราะระบบทดสอบไม่ได้เปลี่ยน ตัวที่สามเนี่ย Big Block อีกตัวนึงก็คือระบบการศึกษาต่อ คือระบบการศึกษาต่อถ้าเราขาดการเชื่อมโยงจาก จากระดับ มัธยมม หนึ่ง ม สี่ แล้วก็ม หก ไปเข้ามหาวิทยาลัย จะพบว่าระบบการคัดเลือกเด็กที่เข้าเรียนในม หนึ่ง ม สี่ เป็นการคัดเลือกคนที่มีความรู้วิชาการ ทำไม่ได้ตกทำไม่ได้ตก แต่เราไม่ได้วัดสมรรถนะของการคิดการสื่อสารการวิเคราะห์ในลักษณะนั้นเราไปวัดเนื้อ มากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ในมหาลัยบางแห่งที่อยู่ในเมืองไทยด้วยนะครับ โปรแกรมที่เป็น international ก็คือเป็นโปรแกรมทางด้านภาษาอังกฤษเนี่ย เขาวัดเด็กสอบ แซท อย่างเดียว เพราะใน แซท เนี่ยมันจะมีผลทดสอบทั้งการคิดการวิเคราะห์ทักษะคณิตศาสตร์คือมันอยู่ในนั้นหมดเลย ก็แสดงว่า แซท เนี่ย มันบอกได้เลยว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีคุณสมบัติที่ควรจะรับเข้าเรียนหรือไม่มันบอกได้เลย นะถ้าเราสามารถจะทำแบบ ทดสอบอะไรบางอย่างเข้าไปเนี่ยและสามารถจะวัดลักษณะความพร้อมบางอย่างก็จะช่วยเรื่องของ การที่เราจะไปพัฒนาเรื่องฐานสมรรถนะได้ดีขึ้น Big Block ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ก็คือการเข้าสู่วิทยาฐานะของครูและบุคลากร ถ้าครูเนี่ยจะเป็นชำนาญการชำนาญการพิเศษยังเน้นการทำเอกสารเชิงวิชาการ เน้นเอกสารลักษณะแบบนั้นเนี่ย โดยที่ครูบางคนเนี่ย เขาเขียนเก่ง แต่ครูบางคนอาจจะทำเก่ง อะไรเงี้ยนะมีมีผลงานเชิงประจักษ์ชัดเจน แต่ผลงานที่เขียนเนี่ย <laughs> อาจจะไม่มี มันแสดงว่าการเข้าสู่ตำแหน่งก็อาจจะต้องมีช่องทางสนับสนุนบางอย่าง วันนี้ก็เลยคุยกันเรื่องว่า big block ที่มันอาจจะทำให้เป็นอุปสรรคอยู่สี่ตัวที่มันจะบล็อก เรื่องของหลักสูตรฐานสมรรถนะถ้าเราอยากจะพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะอันนี้คือที่